ก็เกือบเสร็จหมดแล้วเรียกว่า เก้าสิบ สอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ก็ Day Develop ทำให้นะครับ ของคุณกุ๊กกับคุณแดง วิวนี้เลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสาม ที่อาคาร The Pano ถนนพระรามสาม นี้เป็นถนนพระรามสาม อันนี้เป็นอะไรอะ อะไรผมจำไม่ได้ของสหพัฒน์นะครับ นั่นอะไรแซฟไฟอะไรสักอย่าง น่าจะใช่เนาะ <laughs> นู่นแกรนด์ยูนิตี้ครับผม อันนี้สะพานภูมิพล ตั้งใจ ไฟน้อยๆนะครับ อ่ะ ให้เรามา ดูไฟ นี่ เปิดไฟ เปิดไฟ นี่ผลงาน Day Develop หมดเลยนะครับ หมดเลย นี่ ห้องนอนเล็กนะครับ เดี๋ยวนัดตรวจครั้งสุดท้าย เอ่อ We Love Condo and Home ตรวจให้นะครับ นัดตรวจครั้งสุดท้าย แต่ก็เข้าใจครับงานมือมนุษย์อะครับ ก็ได้สัก เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคแล้ว นี่เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างนะครับ แอร์ของทุกอย่างทำใหม่ซ่อมใหม่ รีโนเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ นี่ ห้องน้ำใหม่นะครับ ใหม่ ใหม่หมดเลย นี่อาจจะต้องเก็บนิดนึง เพราะว่าเปลี่ยนกระเบื้องอะไรผมจำได้นะครับ อ่า อ่า นี่ เก็บนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ น็อตเนิตนะฮะ อันนี้ก็ใหม่นะครับ ลองเปิด โอ้ รั่วไหมจ๊ะ ไม่รั่ว ไม่รั่วนะครับ อืม ไม่รั่วจ้า อืมลงอยู่ นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาสูงเลย แล้วก็อันนี้ต่ำลงไปเพื่อไม่ให้น้ำออกมานะครับ ไม่น่าจะซึมแล้วนะ ก็ทำกันไปเต็มที่แล้วนี่ ผลงานของ เอ่อเรียกว่าอะไร DAY DEVELOP สมมุติปิด โอ้ยต้องเช็ดกระจกครับ <laughs> ต้องจ้างคนมาเช็ดกระจก นะครับ ปึ๊บ น่ ดูสิ กลางคืนสวยจัง เอ่อก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นตู้เก่าแต่ว่าเขา refurnish refurbish ทำสีเสือให้มันเข้ากันนะครับ แต่ว่าคุณกุ๊กบอกว่าเฮ้ยตู้เก่ายังใช้ได้อยู่ก็พยายามประหยัดให้ นะแอร์ต้องเป็นฝังนะครับ ทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้นะฮะว่า ผลงานของ DAY DEVELOP ตอนนี้ก็เลือกผ้าม่านกับเลือก เอ่อ เฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ เนี่ยเหลือเก็บงานนิดหน่อย นะครับ แต่อันนี้เป็นคอนโดเก่านะครับ ก็ มารีโนเวทนะครับ ตั้งแต่ซื้อก็จะเป็นครั้งแรกที่ ทำเสร็จสามารถเข้าอยู่ได้ อันนี้ก็ทำด้วย นี่ เห็นไหมครับ ที่ผมชอบคือ ปิดให้หมด นี่ครับ สำหรับผมมันคือวิวพันล้านครับ สำหรับผมนะครับ เพราะผมไม่เคยเห็นเงินพันล้านครับ สำหรับผมนี่คือวิวพันล้านครับ นี่ นี่ประตูน้ำอะไรคลองลัดโพใช่ไหมครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ อ่ะลืมไปลืมติดไฟข้างนอก <laughs> ใช่ลืมติดไฟระเบียงเออแต่เขาก็ไม่ติดไฟระเบียงกัน อ่า อันนี้ก็ใหม่หมดเลยนะครับ ทุกอย่างใหม่หมด นี่ Master Bedroom อันนี้เอา เอาอ่างออกไปเลย ซ่อมแซมง่ายหน่อย นี่ก็ยัง ทำกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยถึงตัดสินใจเอาอ่างออกไปเลย ครับผม อันนี้ใหม่ครับ ครับผมก็ งานเสร็จเกือบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแหมก็ดีใจเลยที่ทำมาแต่ก็ต้องอย่าไปเร่งเขานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็เป็นผลงานที่ทำโดย Day Develop คุณกุ๊กคุณแดงแล้วก็ทีมงานบริษัท ขอบคุณมากนะครับ ก็ต้องค่อยๆแก้กันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ